ผลแห่งน้ำพระทัยที่แผ่ไปสู่ใต้หล้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่ได้ทรงพระราชทานลายผ้ามัดหมี่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี แก่ประสบนิกรผ่านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนั้น จังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยแรงขับเคลื่อนและสนับสนุนจากนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายนพฤทธิ์สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายสุภาพสุขแก้ว พัฒนาการจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวสิริกรนินคำแหง ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ได้ประกาศความสำเร็จผ่านการจัดแสดงผ้าลายพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ที่ได้ปลุกพลังและสร้างรายได้ให้แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง สิบ อำเภอประกอบด้วย อำเภออู่ทอง ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี การทอด้วยกี่กระตุก โดยกลุ่มผ้าทอบ้านวังทอง ตำบลจระเข้สัมพันธ์ ผู้ประกอบการคุณกัลยาประถมสูตร ผลิตภัณฑ์หมอนผ้าด้นมือ ใช้การพิมพ์ผ้าด้วยคราม และการด้นผ้าด้วยมือ จากกลุ่มผ้าด้นมืออู่ทอง ผู้ประกอบการคุณภารดีวงศรีจันทร์ อำเภอสองพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ผ้าพันคอลายปัก เอกลักษณ์ไทยทรงดำ และแมสผ้า โดยกลุ่มผ้าทอบ้านดอนมะนาว ตำบลดอนมะนาว หมวกผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผู้ประกอบการคุณวรัยพันธ์โชติพงษ์พุทธ ตำบลบางตาเถน อำเภอเมือง ผลิตภัณฑ์แก้วเบญจรงค์จากกลุ่มเบญจรงค์ทอง ตำบลโพพยา ผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาผ้า จากมัลลิกาแฮนด์เมด ตำบลท่าพี่เลี้ยง ผู้ประกอบการ คุณมัลลิกาสงเคราะห์ อำเภอเดิมบางนางบวช ผลิตภัณฑ์ตะกร้าจักสานจากผักตบชวา โดยกลุ่มจักสานบ้านโคกช้าง ตำบลโคกช้าง ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โดยกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองโบราณ ลาวซีลาวครั่ง บ้านทุ่งก้านเหลือง ตำบลป่าสะแก อำเภอด่านช้าง ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โดยกลุ่มสตรีทอผ้าลายพื้นเมืองโบราณ บ้านสระบัวกรำ ตำบลสระบัวกรำ อำเภอบางปลาม้า ผลิตภัณฑ์เบญจรงค์จากกุญญาเบญจรงค์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตำบลองครักษ์
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้ทำผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ในครั้งนี้ทางกลุ่มของเราหัตถกรรมผ้าต้นมือ ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะทางกลุ่มของเราภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้ทอผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ
ผมก็ภาคภูมิใจนะครับอ่าที่ได้อ่ารับลายผ้าพระราชทานนะครับอ่าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะครับ
ผ้าทอเราซีเราข้าง มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับ ลายพระราชทานขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีสูงนะคะที่ที่เราได้มีโอกาสมัดลายนี้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ